สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับนำเอาข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบวัน มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับประเด็นในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างน่าสนใจ แนทฟิลิปครับได้ทีมใหม่เรียบร้อยเลยครับเป็นย้ายทีมแบบถาวรนะครับการต่อสัญญาอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นอย่างไร ตัวแทนของเฟเดริโกเคียซ่าคือใครที่สื่อจาก Sky Sport สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาได้รายงานเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันด้วยว่ามันจริงเท็จแค่ไหนมันมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับมีเรื่องของมิลอสเคอร์เคสหลายท่านทราบแล้วแหละว่าเดินทางมายังประเทศอังกฤษแล้วนะครับและเตรียมที่จะตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลแล้วก็จะมีการอัปเดตค่าตัวของอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับที่ สื่อหลักอังกฤษเนี่ยเขาได้รายงานไว้ว่าค่าตัวที่นิวคาสเซิลต้องการเนี่ยมันคือเท่านี้นะครับโอเคก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับเหมือนเดิมครับใครยังไม่กด subscribe นะรบกวนกดให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะโอเคมาเริ่มที่ข่าวแรกกันดีกว่าครับเรื่องของแนทฟิลิปครับแนทฟิลิปเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลมาเก้าปีแล้วนะครับค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มายาวนานเอามากๆครับเป็นรองโจโกเมสแต่ก็หลังจากที่พาลิเวอร์พูลเนี่ยไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแนวรับหลายคนจับคู่กับริสวิลเลียมก็ถือว่าทำโอเคแหละทำหน้าที่ได้ตามเป้าแต่จากนั้นเนี่ยเขาก็ระหกระเหินไปย้ายทีมต่างๆครับและตอนนี้เนี่ย ทางแนทฟิลิปก็ได้ย้ายทีมถาวรแล้วโดยเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับทีมในแชมเปี้ยนชิพครับที่ประกาศเซ็นสัญญาแล้วครับว่าคว้าตัวฟิลิปในสัญญาสามปีค่าตัวสามล้านปอนด์ โอ้โหสามล้านปอนด์นี่ผมถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงเกินคาดการณ์ที่ผมคิดไว้นะครับตอนแรกที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆเนี่ยผมบอกว่าค่าตัวของแนทฟิลิปน่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ก็เอาแล้วครับแต่นี่ได้มาถึงสามล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นการทำการตลาดที่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับประวัติของฟิลิปนะครับก็ ค้าแข้งมากับทีมเยาวชนนะครับเมื่อปี สองพันสิบหก แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ได้ลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบเก้า นัดเท่านั้นนะครับแต่ก็ทำไปหนึ่งประตูหนึ่งประตูเนี่ยมากกว่าโจโกเมสอีกนะครับโกเมสเนี่ยลงเล่นมากกว่าลงเล่นเป็นร้อยนัด แต่โกเมสยังทำประตูไม่ได้เลยแต่แนทฟิลิปเนี่ยทำประตูได้แล้วนะครับแล้วก็มีการปล่อยยืมให้กับสตุตการ์ดครับให้บอร์นมัธให้เซลติกให้คาร์ดิฟแล้วก็ล่าสุดเป็น ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเมื่อฤดูกาลก่อนและตอนนี้ก็จะไปเวสต์บรอมวิชแล้วนะครับก็โอเคขอให้โชคดีในเส้นทางใหม่นะครับสำหรับทาง แนทฟิลิปหรือเนธาเนียลฟิลิปนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆอัปเดตเรื่องของมิลอสเคอร์เคสกันดีกว่าครับเคอร์เคสเนี่ยก็ เดินทางมายังประเทศอังกฤษแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยครับสำหรับเคอร์เคสและเตรียมที่จะ ตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลในเนี่ยครับในวันอังคารนี้แหละก็ ถ้าตามที่เดวิดออนสตีนเขาได้ รายงานนะครับเขาบอกว่า เคอร์เคสเนี่ยจะตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลในเนี่ยวันนี้แหละแล้วก็จะปิดดีลด้วยมูลค่า สี่สิบ ล้านปอนด์สัญญา ห้า ปีเต็มนะครับออนสตีนบอกว่า เคอร์เคสเตรียมเดินทางจากเบลเกรดมาที่สหราชอาณาจักรและเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้นะครับโดยมีค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์แล้วก็เซ็นสัญญาลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ห้า ปีครับแล้วก็จะเป็นนักเตะรายใหม่อีกหนึ่งคนล่าสุดของลิเวอร์พูลต่อจาก เจเรมี่ฟิมปงฟลอเรนเวียส อาร์มินเพซซี่แล้วก็เนี่ยแหละ ทางเคอร์เคสถ้ารวมจอร์จี้มาบรัชวิลลี่ด้วยก็เท่ากับว่าซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลมีนักเตะใหม่ห้าคนเลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของอิบราฮิมาโกนาเต้ดีกว่าครับเดอะการ์เดียนเขารายงานไว้ครับรายงานว่า ทางแนวรับชาวฝรั่งเศสเนี่ยที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์หน้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของ สัญญาฉบับใหม่ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นให้ครับโดยเขาเนี่ยมองว่าค่าเหนื่อยตัวเขาเองควรจะได้มากกว่านี้ครับ แล้วก็ตอนนี้มีเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์แบบใกล้ชิดเลยครับ นอกจากนี้รายงานของ The Guardian ยังระบุอีกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะ เจรจาใหม่อีกครั้งครับในช่วงปลายซัมเมอร์นี้แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ถูกจะไม่ยอมให้สโมสรถูกบีบให้ต้องจ่ายค่าเหนื่อยที่มันเกิน ราคาที่สโมสรตั้งไว้แล้วกันครับอันนี้คือฝั่งที่ The Guardian เขาเล่นนะครับ โกนาเต้เองเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขามีความสุขกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนเรื่องของการต่อสัญญาอะไรเนี่ยที่มันคุยกันนะเขาบอกว่าเป็นข่าวปลอมเป็น fake news ครับที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เดอะการ์เดียนเขาเล่นในเรื่องนี้จริงๆถ้ามอง ในแง่ของสโมสรนะครับลิเวอร์พูลก็จำเป็นต้องคุยกันแล้วแหละเริ่มคุยแล้วมันจริงๆไม่ควรจะให้ สัญญามันเหลืออีกหนึ่งปีสำหรับนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมนะครับเว้นแต่ว่าลิเวอร์พูล มองอะไรที่มัน มีแผนต่อมาหรือเปล่า กับการที่คนที่จะเข้ามาอิบราฮิมต่อ คนที่จะเข้ามาทดแทนอิบราฮิมาโกนาเต้อันนี้ไม่ทราบนะอันนี้ในมุมมองส่วนตัวผม ลิเวอร์พูลอาจจะมีมองมุมมองว่าเฮ้ย ถ้าเสียโกนาเต้ไปเขาได้วาง คนคนหนึ่งไว้แล้วซึ่งเมื่อต่อเนื่องกับมาร์เกอีเนี่ยแหละครับมาร์เกอีสถานการณ์ เหมือนกับโกนาเต้เลยครับสัญญาเหลืออีกหนึ่งปี แล้วเกอีข่าวออกมาก็ บอกกับทางคริสตัลพาเลซแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาอันนี้คือชัดเจนอันนี้นักเตะไม่ได้พูดเองนะแต่ข่าวออกมาว่านักเตะชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยจะไม่ต่อสัญญานะอยู่ที่ว่าพาเลซ จะเสียฟรีหรือยอมกำเงินก้อนหนึ่งเพื่อให้สโมสรเนี่ยได้เงินกลับมาลิเวอร์พูล ไม่อยากจ่ายค่าตัวของ เก อี แพงมากนะครับ พาเลสตั้งไว้ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ตัวเลขนี้ไม่มีทีมไหนจ่ายอยู่แล้ว กับนักเตะที่เหลือสัญญา หนึ่ง ปีลิเวอร์พูลวาง เก อี อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ อันนี้คือราคาที่ลิเวอร์พูล จะจ่ายได้ ถ้าสามารถกดลงมาได้ถึง สามสิบ ล้านปอนด์เข้าทางลิเวอร์พูลเลยลิเวอร์พูลยื่นแน่ แต่ทีนี้การเจรจา ที่มันยังไม่รู้ล่วง มันยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเป็นทางการให้ ก็ต้องรอดูอีกทีว่าเฮ้ยแนวรับของลิเวอร์พูลเป็นอย่างไร แล้วก็ต้องอ่าเรื่องของควอนซ่าเนี่ยเขาไปเลเวอร์คูเซ่นแน่นอนแล้ว แต่ต้องรอให้ทางควอนซ่าเนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจกับ ฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนนะครับ ตอนนี้อังกฤษก็ไปถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว และวันพุธนี้จะมีเตะ ก็รอดูว่าอังกฤษจะเข้ารอบชิงหรือเปล่านะครับ ถ้า ร่วงตกรอบ ควอนซ่าก็จะ แบบ official ได้ไว แต่ถ้าต้องยื้อไปอีกในรอบชิงก็ต้องรอต่อไป แต่ไม่มีปัญหาครับเลเวอร์คูเซ่นจะเป็นทีมใหม่ของจาเรลควอนซ่านะครับ ส่วนมาร์เกอีเนี่ยเรื่องของการการคว้าตัวของลิเวอร์พูลเนี่ย มันแนวโน้มก็ไปในทิศทางบวกนะครับ สื่ออังกฤษหลายสื่อก็ รายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจเกอีจริงๆครับ และ มองสถานการณ์เนี่ยแบบถ้าแบบถ้าได้ซัมเมอร์นี้เลยก็ดีนะ แต่ถ้าจะรอไปอีกหนึ่งปีก็ไม่เป็นไร สำหรับ เอ่อพาเลสเองเขาก็ได้เตรียมแผนสองแล้วเขาก็ดึงทางอุสมานดิอามอนเดมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนมา ทดแทนแล้วครับ เขากันไปแล้วว่าเกอีอาจจะต้องออกไป แต่ทีนี้อยู่ที่ว่าพาเลสจะตั้งราคาไว้เท่าไหร่แค่นั้นเองครับ อันนี้คือโจทย์แรกเลยที่ทีมไหนที่จะซื้อเกอีเนี่ยต้องตกลงเรื่องของค่าตัวกับพาเลสได้ ลิเวอร์พูลก็ต้องเจรจาในเรื่องนี้ <coughs> ว่าจะจะจ่ายค่าตัวของ เกอีเท่าไหร่ จะจ่ายแพงไหม หรือว่ามองว่าเอ้ยอยู่ที่ตัวเลขนี้ ถ้าตัวเลขนี้ได้อ่ะมาคุยกัน นอกเหนือจากนี้นะครับ นอกเหนือจาก เก อี แล้วเนี่ย มันยังมี ตัวอื่นที่ลิเวอร์พูลสนใจก็จะมี ยอเรลฮาโต้ แบ็กซ้ายของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่สามารถหุบมาเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ รวมถึงอีกคนหนึ่งที่ผมรายงานไปเมื่อวานนะครับ ก็คือคาสเตโลลูเกบ้านะครับ กองหลังดาวรุ่ง ของเอ่อแอร์เบไลป์ซิกนี่คืออีกชื่อหนึ่งที่ลูอิสซิลเขาได้รายงาน ถามว่าลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้จะคว้าเซนเตอร์แบ็กสองคนเลยไหม มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ ถ้าคนหนึ่งอ่ะเป็นนักเตะแบบ senior และอายุไม่ต้องเป็นดาวรุ่งอ่ะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อย่างที่ เก อี ตอนนี้อายุเท่านั้น หรือว่าเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งเพื่อมา เป็นทดแทนเฟอร์จิลฟันไดซึ่งตามรายงานของ ทาง เอ่อ The Times นะพอจอยส์เขาบอกว่า ฟันไดเนี่ยเขาได้บอกสโมสรลิเวอร์พูลว่าเฮ้ย ฮาโต้เนี่ยสามารถเป็นนักเตะที่จะมาสืบทอดต่อจากเขาได้ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะมองอย่างไรจะซื้อในซัมเมอร์นี้ไหมเลยครับ หรือว่าจะ รอไปก่อนอาจจะซื้อมาแค่คนเดียวในซัมเมอร์นี้เพราะว่าปล่อยควอนซ่าออกไปแต่ในกรณีที่โกนาเต้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องให้ชัดเจนในซัมเมอร์นี้ครับว่าโกนาเต้จะอยู่หรือไปถ้าคุยกันไม่ได้ลงตัวในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลต้องมีแผนสำรอง ไม่แผนสำรองดิมีแผนที่จะ หาคนมาทดแทนทางโกนาเต้และซึ่งผมมองว่าเกอีเนี่ยแหละ ลิเวอร์พูลมองว่า จะมาทดแทนโกนาเต้นะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนมาทดแทนควอนซ่าด้วย ผมมองว่าเกอีเนี่ยจะมาแทนโกนาเต้ในฤดูกาลหน้าที่จะมาจับคู่กับฟานไดเพราะว่าฟานไดจะเหลืออีกหนึ่งปีสัญญาที่ฟานไดต่อก็คือสองปี พอหมดปีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งปี ถึงตอนนั้นฟานไดก็อายุสามสิบห้าแล้วก็ยัง ดูสภาพร่างกายของฟานไดอีกทีว่า จะ ยืนหยัดเป็นตัวจริงต่อไหวหรือเปล่าในวัยขนาดนั้นนะครับ ซึ่งฟานไดเองเขาก็หวังที่จะเล่นให้ถึงอายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ดตามที่เตียโกซินวาเคยเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกนี่นะครับซินวาตอนนั้นเล่นให้กับเชลซีบนเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามแปด สามเก้านะครับสามารถเล่นได้เป็นโอ้เป็นยืนเป็นตัวหลักให้กับเชลซีเลยครับแต่ตอนนี้เขาย้ายกลับไป เล่นที่บราซิลแล้วนะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์กองหลังเนี่ยเพราะว่าลิเวอร์พูลต้องหาคนมาทดแทนเนี่ยฟานไดก็ ร่วงโรยไปเรื่อยๆ ไอกองหลังดาวรุ่งที่ลิเวอร์พูลคิดจะก้าวที่จะดันขึ้นมาก็ย้ายไปเลเวอร์คูเซ่นแล้วแต่ในรายของควอนซ่าเนี่ยลิเวอร์พูลสามารถมี เอ่อใส่ออปชันในการซื้อกลับมาได้อยู่ที่ที่เขารายงานนะก็คือประมาณห้าสิบล้านปอนด์ลิเวอร์พูลขายไปสามสิบบวกห้าก็คือสามสิบห้าล้านปอนด์แล้วก็มีซื้อกลับได้อีกประมาณห้าสิบล้านปอนด์ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นค่าให้เลเวอร์คูเซ่นเป็นค่าเลี้ยงดูเป็นค่าพัฒนาฝีเท้าของควอนซ่าถ้าถึงวันนั้นควอนซ่าสามารถพัฒนาตัวเองเป็นกองหลังที่ โอ้เซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งได้ฝีเท้าดีลิเวอร์พูลก็อาจจะดึงควอนซ่ากลับมาในกรณีนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรื่องของอเล็กซานเดอร์อีซัคครับเดอะเทเลกราฟเนี่ยเขารายงานว่าค่าตัวของอีซัคเนี่ยอยู่ที่สองร้อยล้านปอนด์เลยนะครับ หากต้องการ จะขายในซัมเมอร์เนี่ยนิวคาสเซิลตั้งไว้ใน ราคาสองร้อยล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนว่าสองร้อยล้านปอนด์เนี่ยโอ้โหไม่มีใครจ่ายหรอกลิเวอร์พูลก็คงไม่ไปบ้าเลือดจ่ายสองร้อยล้านปอนด์ ซึ่งทางเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยก็มองว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะคนสำคัญครับและไม่อยากจะเป็นทีมที่ต้องขายนักเตะกินและนิวคาสเซิลเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องของการเงินด้วยได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เอ่อกฎ พี เอส อาร์ ก็ไม่ได้จะไปเดือดร้อนอะไรก็ไม่มีความจำเป็นต้องขายเว้นแต่ว่าอีซัก จะแสดงความจำนงอยากย้ายทีมเองนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เฟเดริโก เคียซ่าดีกว่าครับสกายสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขารายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจในตัวมาลิกโฟฟาน่านะครับปีกดาวรุ่งอายุ ยี่สิบ ปีของโอลิมปิกลียงครับโดย เขาอ้างว่าแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าแมวมองของลิเวอร์พูลเนี่ยได้ใส่ชื่อโฟฟาน่าไว้เป็น list ต้นๆเลยครับหากเฟเดริโก เคียซ่า ย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ค่าตัวที่สกายสวิตเขาได้รายงานก็คือ ห้าสิบ ล้านยูโรหรือ สี่สิบสาม ล้านปอนด์และรายงานยังระบุอีกว่าลิเวอร์พูลต้องรีบดำเนินการเพื่อไม่ให้ทีมอื่นปาดหน้า อันนี้ผมตั้งคำถามในหัวเลยครับ เคียซ่า แทบไม่ได้ลงเล่นเลยในฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูล ถ้าเกิดลิเวอร์พูลต้องเสียเคียซ่าไป จำเป็นเลยครับที่ต้องหาคนมาทดแทน ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะ อันนี้ในมุมมองผมนะ และกับเงิน สี่สิบสาม ล้านปอนด์ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆนะครับ เคียซ่าอย่างดีเลยนะ ขายไปเนี่ย ซื้อมา สิบถึงสิบสอง ขายได้ สิบห้าเนี่ยผมว่าเก่งและทีมงาน ซื้อขายลิเวอร์พูลถ้าขายได้ สิบห้า แล้วถ้าขาย สิบห้า แล้วก็ดึงตัวแทนมา สี่สิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นตัวหลักอะไรด้วยที่จะเข้ามาเป็นตัวหลัก ผมว่ามันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ โอเคแหละโฟฟาน่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ หลายหลายทีมจับตาดู แต่ค่าตัวเท่านี้เพื่อมาเป็นตัวแทนของเคียซ่า ผมมองว่าไม่ใช่ เออ ผมมองว่าไม่ใช่นะสำหรับ เออโฟฟาน่าลิเวอร์พูลอาจจะสนใจจริงอยู่ใน list จริง แต่คงไม่ใช่ตามที่เขารายงานว่าจะเมื่อขายเคียซ่าออกไปแล้ว จะต้องดึงโฟฟาน่ามา อันนี้ผมมองว่ามันยังน้ำหนักมันน้อยอยู่นะครับ โอเค นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเลยครับในคลิปนี้สรุปให้ฟัง ในตอนท้ายนะครับนัทฟิลิปย้ายไปเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสามล้านปอนด์ครับ การต่อสัญญากับโกนาเต้ยังไม่ลงตัวครับลิเวอร์พูลมองว่าค่าเหนื่อยที่โกนาเต้เรียกร้องมันเยอะเกินไปแล้วโกนาเต้ก็มองว่าค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลให้มาเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล มิลอสเคอร์เคส จะตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลครับแล้วก็จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ภายในสัปดาห์นี้แหละครับ แล้วก็ เรื่องของใครนะ มาร์เกอีก็รอดูกันไปอยู่ที่พาเลสแล้วครับว่าจะจะตั้งใจขายในซัมเมอร์นี้หรือไม่ และจะขายที่เท่าไหร่ ถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อก็ต้องตกลงเรื่องของราคากับคริสตัลพาเลสให้ได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่เรื่องของเอ่อ ตัวแทนเคียซ่าก็ล่าสุดก็เมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือผมมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ที่จะดึงมาลิกโฟฟาน่าเพื่อมา ทดแทนทางเฟเดริโกเคียซ่านะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ